สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพีลย่าวันเนยค่ะนะคะ วันนี้มาคุยด้วยนะ <laughs> คือที่พี่เพนอัดคลิปคุยวันนี้อยากจะขอบคุณเจ๊สมัยกับพี่เชียร์คุณนครนะคะตระกูลรังสีนะคะ ที่ไล่พีลย่าวันเนอร์ออกจากงาน คือจริงๆแล้วตัวเองก็ไม่ได้เต็มใจจะทำเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันไม่มีที่อื่นรับเข้าทำงานนะคะ เนื่องจากเขาตรวจเช็คดูว่ามีประวัติพิการทางจิตใจอะค่ะ นะคะ ก็หางานทำไม่ได้ <laughs> ก็ทีนี้พี่อลิซ่าบอกว่าให้ลองแต่งภาพยนตร์ดูดี แล้วก็แต่งทำยูทูบเบอร์ดูดี อันนี้เราก็ทำได้ ทุกปีทุกปีจะมีแรงบันดาลใจแต่งภาพยนตร์ได้เป็นได้หลายเรื่อง เริ่มต้นแห่งความรวยก็คือปี 57 57อะค่ะ แต่งภาพยนตร์ชีวิตเพื่อชาติรักนี้เพื่อเธอนะคะ ความรักระหว่างหมอกับตำรวจก็คือพี่อ้ำพัชราภากับเอกกันตพงศ์อะค่ะนะคะ คือมันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่สนุกมาก ถ้าหลายหลายคนไปดูอะแต่เพนก็ดูแล้วว่าเออมันก็สนุกใช่ว่าจะไม่สนุก เราก็เริ่มมีรายได้ตั้งแต่งานแต่งภาพยนตร์นะคะแล้วทีนี้เราไม่รู้ว่าใน Facebook มีงาน Creator Digital ด้วย เราก็ลองทำดูเออเราก็ทำแล้วได้เงินนะคะ แล้วก็ ถ้าได้ไอเนี้ยได้ทำยูทูบเบอร์แล้วก็ได้เงินนะคะ ใช่ว่าจะไม่ได้เงินแต่เราได้เงินเก็บไว้ในกองทุนที่เราเปิดเอาไว้อะค่ะ คือกิจการนี้น้องดาที่เราไปทำอะคือเราไปอยากไปออกกำลังกายแล้วก็เราก็ทำงานให้สวยๆแล้วก็ ให้ลูกค้าชอบคือขึ้นดินแต่ปุ๋ยอะไรเงี้ยเจ๊ขึ้นดินแต่ปุ๋ยอะไรเงี้ยเจ๊ก็จะเรียกแกเพนว่าปุ๋ยอะไรเงี้ย คือขอบคุณมากนะคะที่ไล่พีไล่วันเนอร์จากงานหรือ phennapa rongrot อะ คือถ้าไม่ไล่อะก็คงโง่ดักดานไปทำงานกอกลิ้นวันนี้เป็นคนใช้อะ คือจริงๆนะคือภูมิใจมากที่ได้ถูกหวยเป็นพันล้านด้วยเวทมนต์กว่าเราจะรู้ตัวเราเป็นแม่มดอะ ไม่มีใครบอกเลยว่าเราเป็นแม่มด เราต้องกินกาแฟนึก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 คิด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  ให้ออกมาว่าเราเป็นใคร คือกาแฟมันกระตุ้นความทรงจำได้อะค่ะจากความทรงจำที่มันหลงลืมไปแล้วอะ ไม่มีเราไม่รู้เลยว่าเราเป็นใครลูกเต้าเหล่าใครมาจากไหน ถามพี่อลิซาเขาก็บอกไปแล้วว่าแม่เป็นชมพู่อารยากับต้อมหมิงฟง ค่ะพอเป็นนั่นแหละบ้านเต้าหมิงซื่อกันแหละบ้านเกิดเรา บ้านหลังละ5,000 ล้านเต้าหมิงซื่อใน F4 ภาคแรกอะปี2000ที่สร้างอะค่ะนั่นนะบ้านเกิดเพน บ้านหลังละ5,000 ล้านบาทแล้วก็มีที่ดินเป็นพันไร่อะ เพนก็ไม่อยากจะเชื่อทีแรกก็ตกใจมากโหบ้านเรารวยขนาดนี้เลย แล้วพี่อลิซ่ากับท่านพ่อก็บอกเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่อยู่เมืองไทยอ๋อ เราก็เข้าใจอะค่ะที่ต้องมาอยู่เมืองไทยเป็นลูกคนอื่นอะฝีมือท่านพ่อ ท่านพ่อกำลังจะใช้เราเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการแก้แค้นพ่อฟง แก้แค้นสกุลเต้าหมิงนะคะก็คือให้กันให้รอคอย แต่พ่อฟงเขามีประตูโดเรมอนแล้วก็มีเวทมนต์เหมือนกันไม่มีใครบอกเรื่องนี้เลยเรื่องถามว่ารู้ได้ไงว่าจบแพทย์ ไม่มีใครบอกกินกาแฟแล้วนึกออกจำได้ แต่เรื่องเล่นละครอะจำไม่ได้เลยแต่ว่าจะจำไม่ได้เลยเรื่องเล่นละครดาราช่องสามจำไม่ได้เลย เรื่องเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จำไม่ได้เลย กินกาแฟถึงนึกออกว่าเราเป็นตัวเรา แล้วเราก็นึกว่าโหนางเอกเนี่ยเก่งจังเรื่องไอ้เฮอร์ไมโอนี่เจอเราก็ชอบเข้าห้องสมุด นิสัยเหมือนเราเลยเราชอบเข้าห้องสมุดถ้าไปอ่านหนังสือตั้งแต่เรียนประถมมัธยมต้นมัธยมปลายแล้ว นะคะ ก็คือขอบคุณนะคะที่เจให้ปุ๋ยมาทำกิจการ phennapa คอนดานะ ก็ถามว่าถามพี่อลิซาแล้วว่ากิจการ phennapa คอนดานะทำมาปีที่แล้วเปิดบริษัทมาปี68รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ก็เป็นพันล้านนะคะ หลักพันล้านต่อเดือนเพราะเป็นกิจการของคนอื่นด้วยเอาส่วนพี่เพนอะที่ได้มาทำตรงนี้ก็คือถูกหวย 2,000 ล้าน แล้วก็ใช้ เวทมนต์อะเพิ่มเงินเข้าไปอีก 200,000 ล้านนะคะอัดฉีดเข้าไป แล้วก็ทำธุรกิจอสังหาเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นที่ดินในกรุงเทพอย่างปิ่นเกล้าพระรามนก แล้วก็ หมู่โครงการหมู่บ้านแสนสิริแกงการ์เด้นอะไรเงี้ยนะคะอันนี้เพนเป็นเจ้าของอะค่ะนะคะแล้วก็อย่างบริษัทเครื่องสำอางที่เพนเป็นเจ้าของซื้อกิจการต่อจากเขามาหรือจะร่วมกับหุ้นส่วนเขาก็คือ กิจการวัตสันนะคะ ปกติแล้วเพนก็เป็นลูกค้าของวัตสันนะคะไม่แล้วก็มีร้านทองด้วยอะไรเงี้ย กิจการเพนเยอะมากเลยค่ะในกิจการ phennapa ฮอนดานะนะคะว่าคนไทยรวมถึงคนไทยสายจีนชาวไต้หวันชาวจีนเนี่ยร่วมลงทุนกับเราอะนะคะ คือจริงๆจริงๆก็มีความสุขนะให้ไม่มีความสุข แต่จริงๆถ้าให้พ่อฟงให้ใช้เงินมั่งอะ คือก็จะดีกว่านี้แต่พ่อฟงไม่ให้แกไม่ให้ปุ๋ยใช้เลยเอากิจการไปดูแล โอเค ปุ๋ยก็ได้รับเงินปันผลเข้ากองทุนไป คือไม่เข้าใจพ่อฟงว่าทำไมไม่ให้ใช้แต่ไม่ได้โกรธนะ แต่อย่างน้อยก็ไปเล่นบาคาร่ามาได้เพชรทองพลอยมาค่ะ ความสุขของหนูอะค่ะ แล้วก็ซื้อของกินของใช้อะไรเงี้ยพ่อฟงก็ให้เราได้เงินมาจากการเล่นการพนันนั่นคือบาคาร่าบางทีก็ถูก ทีก็ถูกหวย ปีที่แล้วถูกหวย7 ครั้ง เอาเลขมาจากท่านพ่อมั่ง เอาเลขเล่นเองมั่งอะไรเงี้ย ถูก7 ครั้งเองไม่ได้ถูกทั้งปี <laughs> ใครถูกทั้งปีก็เก่งเล่า ไม่ใช่พ่อฟงถูกหวยทุกปีทุกงวดนะคะ ขอบคุณเจ๊ใหม่กับพี่เชียร์นะคะ คือจะไม่ลืมบุญคุณเลย มียูทูบเบอร์เป็นของตัวเองด้วยนะคะ แล้วคนติดตามคนชอบเราด้วย ใช่ว่าจะไม่ชอบเรา <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะเจ๊ ยังไม่ปุ๋ยจะไม่ลืมบุญคุณเจ๊เลย